คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ lsm เก้าสิบเก้า เช่นเคยนะครับ อยู่ในโหมดของเกมยิงปลาครับ แล้วเข้ามาที่ค่ายเกม fungaming นะครับ fungaming ตรงนี้นะครับ ด้วยงบประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ จะเจอเกมตีตุ่นนะครับ และเข้าไปไปไปที่ฟรีโหมดครับ ไปกันเลยครับ อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปเด็ดๆกันต่อไปนะครับ ครับ วันนี้ผมขอเริ่มที่ ยี่สิบห้า บาทเลยนะ โอเคครับไปกันเลยครับ ยี่สิบห้า ครับ ยี่สิบห้า เกิดอะไรขึ้นบ้างครับ ว้า พันห้ามาแล้วนะครับ พันห้ามาแล้วนะ ก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้นอีก เออ นะ ตายยากมาก ตายยาก พันห้ามาให้เห็นแค่ชิวๆ แล้วก็หายไปเลยเนาะ หายไปแล้วนะ ตอนนี้อ๋อมาครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ ตูมไปนะ เท่าไหร่นะ สี่พันหนึ่งนะ สี่พันหนึ่งนะ ต้องเราต้องลดลงมานิดนึงนะ ลดลงมาก่อนนะ สิบห้าบาทนะ ลดลงมาก่อนนะ สิบห้าบาทนะ เดี๋ยวค่อยๆตีไปนะครับ ค่อยๆตีไปอีกเก้าร้อย สี่พันหกครับตอนนี้ สี่พันหกแล้วนะ สี่พันเจ็ดแล้วนะครับ อ่า สี่ร้อยห้าสิบ ห้าพันแล้วนะ ห้าพันแล้ว ห้าพันไปแล้วนะครับ ยังไงครับ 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 ตุน ไม่หยุดให้ด้วยนะ ไม่ฟิตให้ด้วยนะ โอเค ไม่ฟิตก็ไม่ฟิตนะครับ อ้าว พันห้าเหมือนกันครับ ได้มาครับ ราชินีวันนี้ รวมแล้วได้มาเกือบครึ่งแล้วอ่ะอ๋อครึ่งกว่าแล้วสิเนาะ ลง สองพันห้า ตอนนี้ได้มา สองพันเก้า สามสิบห้า รวมเป็น ห้าพันสี่ร้อยสามสิบห้า บาทนะตอนนี้ ไปต่อครับ ไปต่อครับ ฟิชไป อ้า ฟิชเต็มที่ครับ ฟิชไป อ่า หกพันนะตอนนี้ บวกไปแล้วครับ สามพันห้า นะครับ บวกไป สามพันห้า แล้วครับ บอมไหม บอม บอม บอมไหม บอม บอมอีกแล้วนะ บอมอีกแล้วครับ เป็นเท่าไหร่ หกพันสอง นะ ฟิตอีกแล้วครับ ฟิตไปอีกแล้วครับ เป็น หกพันเก้า ไปแล้วนะ ฟิตไปอีกแล้วนะ เอาไป เก้าร้อย ครับ เจ็ดพันหก นะครับ เจ็ดพันหก เจ็ดสิบ บาทครับตอนนี้ เอาไป สองร้อย ฮะ ไป เก้าร้อย ครับ แปดพันหก สามสิบ ตีระเบิดเถิดเทิงกันตอนนี้ เอาระเบิดเถิดเทิงไปแล้วนะ เออ ใครเห็นบ้างครับ ใครเห็น ใครเห็นจำไว้เลยนะ สิบห้า บาทครับ นี่ครับ ตีที่ สิบห้า บาท ตีที่สิบห้าบาทไปเก้าพันห้าเจ็ดสิบห้าแล้วนะ โอ้ยไปแล้วนะครับเก้าพันห้าเจ็ดสิบห้าครับ ดูยอดจะไปที่เท่าไหร่นะตอนนี้ กำลังเมามันไปเลยครับเมามึงไปตายเมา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 ครับไม่ตายครับไม่ตาย ไม่ตายเราอย่าไปตกใจครับถ้าเกิดโดนโดนโดนสนามหญ้าเนี่ยเอาฟิตอีกแล้วครับไปเก้าพันสี่ครับอ่ะแวะมานิดนึงถ้าโดนสนามหญ้าตรงนี้นะมัน ยอดเราไม่ลดนะยอดเราไม่ลดนะ โอ้ยนี่ครับไปแล้วครับเอาอีกไหมระเบิดบอมไหมไม่บอมครับไม่บอมไปต่อครับไป เหลือแปดพันไปแล้วนะเหลือแปดพันแล้วนะ ยังไงครับสี่ร้อยห้าสิบไปที่เก้าพันหยุดไหมหยุดหยุดไม่หยุดขอถึงสี่หลักได้ไหม ขอสี่หลักได้ไหม ขอสี่หลักได้ไหม นี่ขอสี่หลักได้ไหมนิดเดียวเอง สี่หลักได้ไหมสี่หลักได้ไหม สี่หลักได้ไหมครับมาแปดอีกแล้วนะลงมาแปดแล้วนะ ลงมาแปดแล้วนะ ลงมาแปดแล้วนะ ลงมาแปดขอยี่ห้าครับ ขอยี่ห้าครับ ขอยี่ห้าครับ เอาไม่ใช่ของเรานะ ลงมาแปดแล้วครับ ลงมาเจ็ดแล้วนะพอครับพอพอพอขอเจ็ดครับ ขอเจ็ดนะครับ โอ้โหขึ้นมาแปดครับโอ้โหดำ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 ลองลองตีดูนะขึ้นมาแปดนะ ลองตีดูนะ เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าว่าไงเจ็ดเก้าแล้วเอาไปห้าร้อยสามแปดสามนะ แปดสามนะ แปดสามแล้วนะ เจ็ดสอง อ้าวพันห้าขึ้นมาแล้วครับโอ้โหแปดหกครับ ขอเก้าแล้วกันนะตอนนี้ขอเก้านะ มาอีกพันห้าครับเก้าเจ็ดแล้ว เก็บหมดไหมดูครับจะเก็บหมดไหมครับ ฟิสไปแล้วครับไปเรียบร้อยครับเราทะลุเป้าครับสี่หลักครับหนึ่งหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบบาท นะครับหนึ่งหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะฮะวันนี้เด็ดกันจริงๆครับทะลุเป้ากันไปเลยฮะเมามันมากครับนิ้วล็อกไปเลยนะนะครับด้วยงบที่ สองพันห้าร้อย ไม้ละยี่สิบห้าบาทครับตอนนี้รวบรวมแล้วสรุป หนึ่งหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ เด็ดไปแล้วครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ